คืบหน้านะคะการบุกรุกพื้นที่เขาแดงเขาน้อยในอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาค่ะล่าสุดทางด้านทรัพยากรป่าไม้ที่ สิบสาม นะคะก็มีการหอบหลักฐานในการบุกรุกพื้นที่เขาแดงเขาน้อยเพิ่มเติมค่ะหลังจากพบว่ามีพื้นที่ที่พบการบุกรุกเพิ่มกว่า สอง ไร่นะคะซึ่งคาดการณ์ว่าจะส่งอัยการสงขลาดำเนินการสั่งฟ้องได้ค่ะ ซึ่งจากกรณีที่นายวรัตน์หนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะมีการเรียกประชุมรายงานความคืบหน้าของคดีการบุกรุกโบราณสถานเขาแดงเขาน้อยในอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งปรากฏเป็นคดีทั้งสิ้น สี่ คดีและเป็นคดีบุกรุกโบราณสถานนะคะในพื้นที่รวมถึงการทำลายเจดีย์องค์ดำอีกด้วย ซึ่งต่อมาทางกรมศิลปากรที่ สิบเอ็ด สงขลากรมป่าไม้นะคะก็มีการร่วมกันกับทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาพร้อมชุดสืบสวนจังหวัดชุดสืบสวนโรงพักสิงหานครก็นำกำลังเข้าจับกลุ่มนะคะเจ๊อ้อยหรือว่านางณัฐนรัญจันทร์สว่างค่ะตามหมายจับศาลจังหวัดสงขลาในคดีบุกรุกขุดดินลุกรังนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เขตโบราณสถานเขาแดงเขาน้อยพร้อมตรวจยึดรถแมคโครหนึ่งคันแล้วก็มีการควบคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพักสิงหานครซึ่งหลังจากพนักงานสอบสวนนะคะทำการสอบสวนแล้วเสร็จทางญาติก็มีการยื่นขอประกันตัวนะคะโดยทางพนักงานสอบสวนก็ไม่คัดค้านการประกันตัวแต่อย่างใด ขณะที่จากการตรวจสอบพื้นที่ที่มีการบุกรุกพบนะคะว่ามี สาม จุดด้วยกันโดยจุดแรกมีการบุกรุกบริเวณหลังป้อมปืนหมายเลขเก้าเจ้าหน้าที่ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานและก็รายละเอียดต่างๆและดำเนินการจับกุมนางสาวจันทิมาจันสว่างนะคะและก็นายปอนเลิศเฉลิมวงศ์ในข้อหาร่วมการบุกรุกพื้นที่ของกรมศิลปากรส่วนเครื่องมือที่ใช้ในการกระทำความผิดเป็นรถขุดไฮดรอลิกนะคะและก็ได้ทำการตรวจยึดเรียบร้อยแล้ว ส่วนจุดที่สองเป็นการบุกรุกโบราณสถานหัวเขาแดงค่ะโดยได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานและก็จับกุมนายสมบัติเหาตะวานิชซึ่งเป็นผู้ครอบครองพื้นที่ติดกับโบราณสถานและนายเทพชัยคงเทพซึ่งเป็นผู้รับเหมาโดยนำเครื่องจักรรถขุดไฮดรอลิกนะคะและก็มีการตรวจยึดเรียบร้อยส่วนพื้นที่ที่มีการบุกรุกพบมีการบุกรุกระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตรด้วยกันส่วนจุดที่สามนะคะบริเวณพื้นที่เขาน้อยเป็นคดีที่เคยเกิดขึ้นมานานแล้วแล้วก็ได้มีการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยทางกรมศิลปากรได้ดำเนินการร้องทุกข์เพื่อให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุดโดยทางด้านท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาก็มีการตั้งชุดสืบสวนสอบสวนขึ้นมาใหม่หนึ่งชุดค่ะก่อนดำเนินการสืบสวนข้อมูลเชิงลึกพร้อมรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆจนทราบตัวผู้กระทำความผิดนั่นก็คือนางณัฐนรัญจันทร์สว่างหรือว่าเจ๊อ้อยต่อมาเมื่อวันที่สามเมษายนก็ได้ดำเนินการขออนุมัติออกหมายจับต่อศาลจังหวัดสงขลาก่อนดำเนินการเข้าจับกุมที่บ้านพัก ทำให้จากนั้นนะคะทางด้านของนายวรณัฐ หนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้สั่งการให้กรมศิลปากรที่ สิบเอ็ด สงขลาและสำนักงานทรัพยากรป่าไม้ที่ สิบสาม ค่ะให้มีการประเมินมูลค่าความเสียหายที่ชัดเจนเพื่อนำข้อมูลมาประกอบกับสำนวนการสอบสวนเพื่อนำส่งอัยการจังหวัดสงขลาพิจารณาในชั้นศาลโดยให้ทางกรมที่ดินสาขาสิงหนครดำเนินการรังวัดที่ดินโบราณสถานเขาแดงเขาน้อยจุดที่โดนบุกรุกนะคะล่าสุดทางด้านของที่สถานีตำรวจภูธรสิงหนครจังหวัดสงขลาค่ะทางด้านเจ้าที่สำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลาสาขาสิงหนครรวมถึงสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สิบสาม สงขลาสำนักศิลปากรที่ สิบเอ็ด ก็ได้เดินทางเข้าให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวนโรงพักสิงหนครพร้อมนำหลักฐานผลสรุปพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายเพิ่มเติมในการบุกรุกโบราณสถานเขาแดงเขาน้อยโดยมีกรมสอบสวนกลางและก็กรมนภาคสี่ร่วมกันลงนามเป็นพยานหลังลงพื้นที่สำรวจความเสียหายเพิ่มเติมของโบราณสถานเขาแดงเขาน้อยนะคะเพื่อนำข้อมูลหลักฐานเพิ่มเติมในการสำรวจพื้นที่มอบให้กับพนักงานสอบสวนโรงพักสิงหนครจังหวัดสงขลาค่ะ โดยเบื้องต้นจากการรังวัดที่ดินนะคะจากสำนักงานที่ดินจังหวัดสาขาสิงหนครพบว่าจุดแรกอยู่บริเวณหลังป้อมปืนหมายเลขเก้าค่ะมีการปลูกมะพร้าวจำนวนสิบต้นสตอหกต้นขนุนหนึ่งต้นส่วนพื้นที่ที่รับความเสียหายจากการสำรวจพบครั้งที่สองมีจำนวนสองไร่สองงานสิบสองตารางวาจากเดิมที่สำรวจพบครั้งแรกได้รับความเสียหายประมาณหนึ่งไร่ห้าสิบตารางวาสรุปว่าพบความเสียหายรวมทั้งหมดนะคะสองไร่สามงานหกสิบสองตารางวา ส่วนจุดที่สองอยู่บริเวณเขาแดงค่ะมีพื้นที่ได้รับความเสียหายจากการสำรวจพบครั้งที่สองจำนวนสองงานเจ็ดสิบห้าตารางวาจากเดิมที่สำรวจพบครั้งแรกเสียหายห้าไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบห้าตารางวาสรุปว่าพบความเสียหายรวมทั้งสิ้นหกไร่ห้าสิบตารางวาด้วยกันซึ่งอย่างไรก็ตามหลังสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สิบสาม สงขลาส่งมอบข้อมูลหลักฐานเพิ่มเติมซึ่งเป็นผลสรุปพื้นที่ที่รับความเสียหายพร้อมแนบรูปหลักฐานกับพนักงานสอบสวนโรงพักสิงหนครเพื่อส่งอัยการจังหวัดสงขลานะคะเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของศาลต่อไปซึ่งคาดว่าทั้งหมดนี้นะคะจะเสร็จเรียบร้อยในอีกสองวันค่ะเพื่อดำเนินการให้อัยการสงขลาดำเนินการสั่งฟ้องต่อไปค่ะ